สวัสดีครับ WDY and Color Shop DIY ทุกรูปแบบแดกกันทุกงานช่าง นี่ก็อยู่กันที่หน้าช็อปนะครับ ก็คือบริเวณบ้าน ที่พักอาศัยนะครับ คลิปนี้จะเป็นเรื่องราวของการเปลี่ยนฝาบ้านด้านบนนะครับ ที่เป็นงานไม้ ปลวกกินนะครับ แล้วก็เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง แล้วก็มีเทคนิคอะไรที่น่าสนใจนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ทำการรื้อแผ่น ฝาเก่านะครับ ก็ ดูหมดครับ จากสภาพ ทั้งอายุการใช้งานแล้วก็ปลวกก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่จะต้องให้ความสำคัญคือ บริเวณที่เราจะทำงาน ถ้ามีอะไรกีดขวางอยู่ต้องออกให้หมดนะครับ อย่างกรณีนี้ก็คือแอร์ ขวางอยู่นะครับ ก็เราติดต่อช่างแอร์ไปแล้ว เดี๋ยวก็ทำการบล็อกน้ำยาแล้วก็รื้อออกให้หมดนะครับ แล้วก็ตอนเย็นให้เขามาติดตั้งใหม่ นี่ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ กรณีที่เราต้องรื้อแอร์ย้ายแอร์นะครับอันนี้เราใช้กรณีว่า ใช้นั่งร้านแบบเคลื่อนย้ายได้นะครับ ก็เราเสร็จฝั่งนู้นแล้ว เดี๋ยวเราก็ขยับใครมาฝั่งนี้ ซึ่งด้านล่างก็ มีของที่เรากองไว้นะครับ ขวางอยู่ก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้เราก็ย้ายออกให้หมดนะครับ กรณีของกีดขวาง จะทำงานได้สะดวกหน่อยนะครับ ก็ เราก็ย้ายมานะครับ ตัวนั่งร้าน ก็ทำการเบรกล้อให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อเป็นการปลอดภัยในการทำงาน ก็ มีวัสดุขวาง การทำงานข้างเยอะนะครับ เป็นไม้หนักๆนั่นเลย ก็ค่อยๆทำไปครับ งานไม่รีบไม่ร้อนก็ safety first ไว้ ก็ช่างแอร์มาแล้วครับ ก็เดี๋ยวจัดการถอด ทำการรื้อลงนะครับ ขาด้วย เพราะว่าผนังบริเวณนี้เราก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ ก็ อุปกรณ์ของช่างแอร์ก็มีบันไดมาครับ มาพร้อมเลย ส่วนรถก็ มีอุปกรณ์ เกี่ยวกับแอร์นะครับ วัดแรงดงแรงดัน อุปกรณ์ใช้งานระดับมืออาชีพครับ ก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์ช่างแอร์กับช่างรับเหมาไว้เลยนะครับเผื่อใครสนใจ จะทำบ้านต่อเติมบ้านติดตั้งแอร์นะครับก็ให้อยู่ในคลิปเดียวกันไปเลย ก็สนับสนุนครับอาชีพ สาระอาชีพช่วงนี้โควิด ช่วยๆกันไปครับ ก็งานแอร์ครับเป็นงานที่ละเอียดอ่อนต้องเป็นช่างเฉพาะทางนะครับ เครื่องมือต้องพร้อมอุปกรณ์ต้องพร้อมแล้วก็ต้องมีความรู้ความชำนาญพอสมควรนะครับ ว่าอย่างไร safety แล้วก็ปลอดภัยนะครับ ก็งานตัดระบบแอร์นะครับเป็นการบล็อกน้ำยาแบบ ประหยัดนะครับไม่ต้องเสียน้ำยาในการติดตั้งใหม่นะครับ ก็ขั้นตอนก็เดี๋ยวเปิดระบบ ให้พี่เขานะครับพอดีก็ ต้องช่วยๆกันครับหลายๆคนหน่อย นะครับมีวิธี เราใช้หกเหลี่ยมนะครับในการบล็อกน้ำยาแอร์นะครับก็คือเปิดเครื่องช่วยนะครับ ให้ระบบทำงานแล้วก็กลไกเขาทำงานนะครับ โดยรายละเอียดก็เราก็ไม่รู้มากนะครับ คือมีขั้นตอนในการบล็อกน้ำยานะครับไม่ต้องมาแวกใหม่ในตอนติดตั้งนะครับ
เข้าออกไปไม่ได้เลย
ก็มีคนช่วยครับ เป็น
ไม่ผมตัดแล้วเดี๋ยวผมเอา
พอดีงานหลายช่างก็ช่วยๆกันได้ครับ มาดูมุมมองจากด้านบนนะครับถ่ายจากภายในบ้านก็ ค่อยๆรื้อไปครับ จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่เรา รื้อแอร์นะครับ จะได้ทำงานได้ง่ายขึ้น ก็ไล่ไปทีละโซนครับค่อยๆทำครับ ก็เดี๋ยวงานแอร์ก็มีต่อเนื่องนะครับน่าจะมีคลิปต่อเนื่องกัน เพราะว่านัดช่างไว้ก็อาจจะมีการล้างแอร์แล้วก็ปรับระบบบางอย่างนิดหน่อยนะครับงานแอร์จะหนักหน่อยนะครับก็ช่วยกัน2คนแล้วก็ เตรียมไม้กระดานยาวๆพาดค่อยๆลงมาเป็นชั้นๆนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าทำงานที่สูงกับของหนักๆก็หย่อนกันลงมาครับ จังหวะดีมีช่าง งานก่อสร้างคอยช่วยด้วยนะครับ เพราะว่างานนั่งร้านจะมีพวกเหล็กค้ำ สร้างความแข็งแรงนะครับมันก็จะเป็นการกีดขวาง ถ้าเป็นบันไดก็จะลงมาเป็น ช่วงๆค่อยลงบันไดทีละขั้นนะ นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้ ถ้าเรามีนั่งร้านนะครับการทำงานก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ก็ทุกสิ่งทุกอย่างปลอดภัยไว้ก่อนครับ อาจจะมีเสียงลมนะครับพัดลมอยู่ข้างหลังลืมไป
พี่แบกเลยแบกเลยนะ ได้ มาโอเค รอผมแป๊บนึงนะโอเคครับ
ก็ลงมาข้างล่างนะครับก็ปลอดภัยละ ก็วางหลบๆในการทำงานไว้นะครับ เผื่อมีเศษไม้เศษกระดานอะไรหล่นลง ก็เราจะเห็นได้ว่านะครับบ้านโครงสร้าง 40 ปีที่แล้ว วัสดุที่ใช้ถ้าเป็นวัสดุดีไม้แข็งเนื้อแข็งนะครับ มันก็ยังคงสภาพเป็นไม้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าสมัยนี้มันเป็นงานเหล็กมันก็จะมีสนิมถ้าเราแกะออกมาแล้วทาสนิมไม่ดีนะ ส่วนงานไม้เนี่ย ไม้ยังคงเป็นไม้ไม่มีการ เปลี่ยนแปลงเลยนะครับเพราะว่าเขามีตัววัสดุ ปิดบัง งานแอร์ก็เหลือแค่ตัว ฉาก ก็เราต้องวัดระยะ ระหว่าง ชายล่างนะครับกะตัวไม้ เพื่อในการติดตั้งแอร์นะครับ เพราะว่าการเจาะรับน้ำหนักของตัวแอร์เนี่ยต้องอยู่บริเวณกลางไม้นะครับ อยากให้ช่างเขาจดบันทึกไว้ตอนติดตั้งมันจะโดนปิดไปหมดแล้วเราต้องเจาะรูให้ตรงนะครับ ไม่งั้นโครงสร้างของแอร์ก็จะรับน้ำหนักไม่ได้นะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคที่สำคัญเลยนะครับ ก็รื้อเรียบร้อยนะครับก็เก็บทำความสะอาด พวก รังนกฝุ่นละออง ที่แบบอยู่ตามร่องตามอะไรนะครับเราติดตั้งไปมันก็ได้สะอาดด้วย แล้วก็ไม่ปลิวเข้าตานะครับ ก็ตัววัสดุ ที่เราใช้งานก็มานะครับเป็นแผ่นเชอร่าบอร์ดนะครับ6 นิ้ว ก็คือความกว้าง6 นิ้วนะครับเป็นสีธรรมชาติ ก็เดี๋ยวมีงานสีทาสีกันต่อเนื่องนะครับก็ฝาบ้านนะครับไม้เชอร่า ก็ดำเนินการมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ก็หมดเวลาทำงานนะครับก็ ใช้ตัวผ้านะครับปิด กรณีที่ทำงานไม่เสร็จนะครับเพราะว่ามันจะมีฝนตก แดดออกอยู่เป็นประจำนะครับช่วงนี้หน้าฝน ก็ปิดกันน้ำเข้าฝนสาดให้ดีนะครับ ก็ตัวบ้านประกอบเก็บงานเสร็จแล้วนะครับ ลงสีเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องแอร์ก็ เดี๋ยวรอช่างแอร์มาประกอบ แล้วก็ติดตั้งนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ทางขวาล่างของช่องหรือทางด้านใต้คลิปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ AA Diy and Color Shop DIY ทุกรูปแบบได้กันทุกงานช่าง สวัสดีครับ ก็อันนี้เราทำแค่ด้านเดียวนะครับ อนาคตก็อาจจะ ทำอีกหลายด้านเลย ก็บ้านข้างเคียงก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ ก็ใช้บริการ เจ้าเดียวกันเลยก็คือยกนั่งร้านข้ามรั้วเอง บ้านนี้ก็เหลือตรง ไม้งอบนะครับก็คือปิดขอบพวกงาน กระเบื้องงานยิบซ้ำนะครับทั้งหลาย ก็คือจะเป็นเหมือนกรอบนะครับ ลักษณะชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีเข้ามุม 45 ก็ตัด 45 ให้ชนกันสวยๆนะครับ ก็จะอยู่บริเวณขอบแบบนี้นะครับเพราะว่าของเก่ามันผุนะครับ คือเขาจะวิ่งตามขอบเนี่ยครับ คือเป็นการปิดขอบ ไม่ให้จิ้งจกตุ๊กแกเข้าไปทำรังได้นะครับแล้วก็พวกนกแมงสาบไม่ให้เข้าออกบริเวณขอบของ ฝ้าของขอบ ผนังทั้งหลายนะครับ